สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ นำพระดี พระดีของจังหวัด นครนายกนะครับ สมเด็จวัดโยธี จังหวัดนครนายกนะครับ สร้างบรรจุกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ โดยท่านเจ้าคุณนอ แห่งวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสก นะครับ เมื่อครั้งท่านมาร่วมพิธีปลุกเสก เหรียญของวัดวังกระโจมนะครับ นี่ครับ สมเด็จ วัดโยธีเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ครับบรรจุกุด้วยนะครับ โอ้โห สวยครับสำหรับองค์นี้ได้ความเก่านะครับบรรจุกุความเก่า ขยับมาดูด้านหลังนะครับนี่ครับนี่ครับวัดโยธี นย นยก็คือนครนายกนะครับ แล้วก็มียัน นะครับยันเก้า โอ้โหสมเด็จวัดโยธีนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ ครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ พระหลักร้อย พุทธคุณหลักล้าน องค์นี้เป็น สมเด็จ หลังจะมีชื่อวัดโยธีนะครับ นยจังหวัดนครนายกนะครับ ท่านเจ้าคุณนอ ปลุกเสกนะครับ นี่ครับองค์นี้ได้ คราบเก่าได้ความคลาสสิก ได้ความเก่านะครับ สร้างบรรจุกูเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อืมสวยงามครับ ไม่ได้แกะออกจากกรอบให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ รับชมผ่านกล้องเลยครับนี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณเก่า นะครับโอ้โหสวยงามครับ เนี่ย สวยงามครับ พระดีพิธีใหญ่พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน วัดโยธีนะครับวัดโยธีนี่ ที่ตั้งของวัดอยู่หน้า กองรักษาการที่จะ เดินทางเข้า โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ วัดโยธี ซึ่ง ก่อนถึงกองรักษาการนะครับเส้นทางเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ พระดีพิธีใหญ่บรรจุกุ องค์นี้ได้ ความเก่านะครับโอ้สมเด็จ วัดโยธี ถึงหลักพันนะครับหลัก ร้อยกลางถึงหลักพันแล้วแต่ความสวย ครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมพระเก่านะครับ แล้วก็ มาดู เหรียญกันบ้าง องค์นี้เป็นเหรียญ รุ่นรวยชนะจนนะครับ สองห้าหกสองนะครับ องค์นี้เนื้ออัลปาก้านะครับ เลี่ยมกรอบเงินนะครับ นี่ครับ กรอบเงินกรอบเงินจะออกโทนดำครับ กรอบเงินถ้าใช้ไปเนี่ยถ้าไม่ขัดไม่ล้างนี่จะเป็นโทนโทนดำนะครับ นี่ครับรุ่นรวยชนะจนนะครับเหรียญเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อรวย รุ่นรวยชนะจนนะครับ เหรียญนี้เลขโค้ดสี่สองเก้าห้าครับ สวย ปิ๊งเลยครับ นี่ครับ สวยงามปิ๊งเลยโอ้โหเนื้ออัลปาก้าครับ มีโค้ดนะครับเลขโค้ดดอกจันเลขโค้ด นี่ครับอืม ใบหน้าหลวงพ่อเข้มขลังครับ เข้มขลังมากใบหน้าหลวงพ่อ นี่ครับอือหือ สวยงามครับ ส่วนตัวผม ชอบมากเลย ใน ผิวเหรียญ เนี่ย อัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าครับ จะมีรูปไก่นะครับรูปไก่ชนไก่ยืนนะครับเนี่ย รุ่นรวยชนะจนสองห้าหกสองนะครับ ออกที่วัดตะโกนะครับเนี่ย เนื้ออัลปาก้า ด้านหลังก็จะเป็น ยันนะครับโอ้ยัน จำตัวหลวงพ่อรวยครับนี่ครับ รูปไก่ไก่ก็จะเป็นตาเม็ดๆคมชัด นี่ครับรวยชนะจน สองห้าหกสอง สวยงามครับ นี่ครับด้านหน้า ขยายดูชัดๆเนี่ยครับ โอ้โห วิ้งวิ้งเลยครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ